สวัสดีครับ ช่องป้าหลานชวนชิมนะครับผม วันนี้วันที่เก้ากรกฎาคมนะครับสองห้าหกหกนะครับผมไปกู้ตุ้มกันจ้า นะครับเดินทางอยู่นะครับผม น้ำแรงมากวันนี้ แดดก็แรงมาก เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าลูกที่หนึ่งเราจะได้มากได้น้อยนะครับผม ไปดูกันครับวันนี้ เดี๋ยวดูนะครับวันนี้จะหมานไม่หมานนะครับ นี่นะครับผมลูกแรก ถึงแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับ นี่ครับลูกแรกนะครับผม
ตัวแย่ว่ะ
ตัวน้อยลงไง เราต้องย้าย
ย้ายเดี๋ยวย้ายข้างใน
ฟากนู้นเราไปมั้งไง
พูดเรื่องอะไร ยังไงนะเดี๋ยวย้ายมันอยู่ข้างหลังให้หมดเลย
ไม่ค่อยมีตัวนะครับผมน้ำไหลนะครับน้ำขึ้นมากเลย ดู
น้ำมันขึ้นมากจัด
น้ำขึ้นมากจัดแล้วก็ไหลจัดด้วย
เดี๋ยวตุ้มลอยหมด
ดูนะครับที่วางตุ้มไว้ดูน้ำไหลไม่ไหล
อุ้ย
ก็จะทำการเก็บเลยนะครับ
ถ้าน้ำขึ้นมากๆเราจะลงลำบาก
ใช่
ลงลำบากมากนะเนี่ย ปลาก็ไม่ค่อยมีตัวนะ
น้ำขึ้นนะครับปลาก็จะย้ายแหล่งไปที่น้ำตื้นๆอะไรอย่างเงี้ยครับ มาแล้วลูกแรก นี่สังเกตได้นะครับว่าตัวน้อยลงจริง อันนี้ตุ้มเตี้ยใช่ไหม
น้ำมันแรงจัดนะ
โอเคครับจะทำการย้ายเลยนะครับผม ก็เก็บหลักให้เรียบร้อยนะครับจะไปต่อกันลูกที่สองนะครับผม นี่ครับตุ้มที่สองก็จะวางไว้เยื้องๆกันนะครับผม นี่นะตุ้มแรกก็จะมาจากตรงโน้นครับ นี่ก็จะเป็นตุ้มที่สองนะครับ นี่ครับลูกที่สองนะครับ อยู่ไหม กำลังหาตุ้มอยู่นะครับผม นี่ครับลูกที่สองนะครับ เจอแล้วนะครับ เหยื่อหมดเลยไง อ่ะ
แต่ตัวมันได้น้อยไง เหยื่อหมดแต่ตัวมันน้อย
นี่ครับตุ้มที่สองแล้วนะครับ ขอได้ไม่เท่าไหร่นะครับผม ไม่เป็นไร เดี๋ยวก็ทำการย้ายนะครับเปลี่ยนแนวเปลี่ยนพื้นที่นะครับ เดี๋ยวไปต่อกันลูกที่สามนะครับผม ครับก็จะทำการลงลูกที่หนึ่งลูกที่สองไปเลยนะครับผมก่อนจะไปกู้ลูกที่สามนะครับ โอเคไป ก็จะทำอย่างนี้เหมือนกันทุกลูกนะครับผม ไปครับ โอเค นะครับ มาเรียบร้อยครับผมเดี๋ยวไปต่อกันลูกที่สามนะครับ ลูกที่สามนะครับ ก็จะห่างกับประมาณห้าสิบเมตรนะครับผมก็จะใช้พายพายไปนะครับ นะครับสำหรับลูกที่สามนะครับผม นะครับลูกที่สามนะครับ มาดูกันว่าได้มากได้น้อยนะครับผม
ไอ้กดแม่งข้ามมาล่อนี่ก่อนนะ
ไอ้กดเข้ากันเลยนะ
อืม
โหทางเลย
นะ
อะไร
นี่ออกได้นะ
ลูกที่สามนะครับมาดูกัน
เหลือตัวมัน
ว่ามีตัวเยอะหรือเปล่า
น้ำขึ้นไม่ค่อยมีตัวอยู่
น้ำมันขึ้นเยอะ ขึ้นด้วยไหลด้วย
อืม
ก็พอได้นิดหน่อยนะครับตุ้มละนิดตุ้มละหน่อยนะครับสำหรับ ลูกที่สามนะครับ เดี๋ยวทำการใส่เหยื่อนะครับ แล้วก็ย้ายตำแหน่งนิดหน่อยนะครับผม เดี๋ยวไปต่อกันลูกที่สี่ครับผม
ไม่เหมือน
นะครับใส่เหยื่อแล้วลงต่อเลยนะครับผม ลูกที่สามนะครับจะไปต่อกันลูกที่สี่นะครับผม นะครับสำหรับลูกที่สี่นะครับผม ฝนเริ่มมาอีกแล้วจ้า ดีนะมาก่อน เดี๋ยวไปต่อกันลูกที่สี่นะครับผมลูกที่สี่ก็จะอยู่ห่างกันประมาณ ร้อยสองร้อยเมตรได้ครับผม นี่นะครับสามลูก ในเรือนะครับก็โอเคอยู่นะครับไม่มากไม่น้อยนะครับ เดี๋ยวไปต่อกันลูกที่สี่ครับผม นี่นะครับสำหรับลูกที่สี่นะครับผม มาดูกันครับได้มากได้น้อยนะครับ
ทีมันไม่เคยพลาดเลย แค่นี้
เพราะเราไม่ได้มากวนมันนานแล้วไง
อืม เหตุที่ไหนมันไปไหนหมด
มันไปใส
น้ำมันขึ้นมาครับ
ย้ายที่
อืม เดี๋ยวถ้ามันลอกบูรอบหน้าถ้าเกิดไม่ค่อยมีตัวก็เก็บ
เก็บย้ายไปอยู่แนวแนวล่างมั่ง
วิ่งลงสายล่างเถอะ
นี่ครับกำลังปลดหลักอยู่นะครับลูกที่สี่นะครับผม
เรื่อง เบ็ดเบ็ดต้องมาติดสี
ลูกที่สี่ฟาวนะครับผมไม่รู้ว่าเบ็ดใครมาติดนะครับ หรือว่าเจ้าของเบ็ดรอไปแล้วนะครับตัวป่า <laughs> เป็นไรครับเดี๋ยวลงอาหารใหม่ไปต่อกันลูกที่ห้านะครับผม นะครับไปต่อกันลูกที่ห้านะครับผม นะครับก็จะอยู่ห่างกันไม่มากนะครับแถบนี้จะวางไว้ประมาณหกเจ็ดลูก
ไม่ค่อยมั่นใจนะฮะ เดี๋ยวไม่ได้แล้วนัดหน้าเก็บขึ้นให้หมด ร่อง
เปลี่ยนที่นะครับเพราะน้ำขึ้นเยอะ ปลาก็ไม่ติดนะครับ ใส่เหยื่อไปก็สูญเปล่านะครับ ไปเจอกันลูกที่ห้านะครับลูกสุดท้ายเดี๋ยวดูกันว่ามีตัวไหมเอ่ย
อ๋อ
นี่ครับลูกที่ห้านะครับผม มาดูกัน
ย้ายเข้าไปไง
ได้มากได้น้อยนะครับ
น้ำมันขึ้นจาก ไม่มีตัวเลย เออ
โอเคครับนิดหน่อยนะครับผม
น้ำขึ้นจาก
อ่า ทำไว้ เดี๋ยวให้เดี๋ยวใส่อาหารแล้วก็ทำการลงต่อเลยครับลูกที่ห้า ย้ายที่นะครับไปอยู่ตรงน้ำตื้นๆหน่อย
เดี๋ยวไปดูลูกที่หก ลูกที่เจ็ดสักหน่อย
เดี๋ยวจะไปต่อกันลูก ที่หกอีกสักลูกหนึ่ง นะครับทำการใส่เหยื่อลูกที่ห้าก่อนนะครับผมใส่เสร็จเรียบร้อยเราก็ ไปต่อกับลูกที่หกครับ สำหรับวันนี้นะครับ ห้าลูกนะครับผมได้นิดหน่อยนะครับก็จะทำการ กลับเลยนะครับผมยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe ให้ด้วยนะครับผมช่องป้าหลานชวนชิมนะครับสำหรับวันนี้จบภารกิจห้าลูกนะครับ สวัสดีครับ นี่ครับสำหรับวันนี้ห้าลูก ไม่เต็มคาราเบลนะครับผมได้ก็พอได้อยู่นะครับ ก็ไม่ถือว่าน้อยก็ไม่ถือว่าเยอะนะครับผม ไปกลับบ้านกันจ้า